สวัสดีครับ WatchWhat อี พี นะครับ วันนี้อยู่กับผมเปลวไฟนะครับ วันนี้น่าจะมีเราอยู่คนเดียวเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์ เรื่อง Han River Police นะครับ Han River Police เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่พูดเกี่ยวกับตำรวจน้ำแหละ ตำรวจน้ำก็คือตำรวจที่เขาจะดูแลแม่น้ำฮันเนาะ โดยที่เขาจะรับผิดชอบคดีที่เกิดบริเวณแม่น้ำฮันอย่างเงี้ย แน่นอนครับว่า มันเป็นซีรีส์ที่มีแค่ หก ตอนแล้วก็ฉายทาง Disney Plus ซึ่งสำหรับเราถือว่าตอนมัน สั้นมากๆ สั้นแบบโคตรๆเลย แต่ว่ายังไงก็ตามครับ มันถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะสนุกพอสมควรเลยแหละ อ่ะ แล้วในเรื่องมันเป็นยังไง ในเรื่องหลักๆครับ มันจะมาจากแค่เหตุการณ์เดียวเลยก็คือเหตุการณ์ที่เรือสำราญจากบริษัทหนึ่งล่ม ก็เลยพยายามที่จะเรียกว่าไงเดียพยายามที่จะอ่าสืบหาเรื่องราวว่าทำไมมันล่ม มันดูมีพิรุธนะหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะนำพาไปสู่คดีอื่นๆที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกกันว่าซีรีส์ตัวเนี้ยมันมาช่วงมันมาในช่วงที่แบบว่าโดนกระแสของซีรีส์เรื่องอื่นเนี่ยกลบค่อนข้างเยอะมากเนาะก็เลยแบบ เอมันสนุกจริงๆไหมนะด้วยความที่ว่าซีรีส์มันมีหกตอนนะครับฉะนั้นมันค่อนข้างจะมีความกระชับค่อนข้างสูงมากเรารู้สึกว่าในประมาณสี่ อี พี แรกเนี่ยเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากๆแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยดูน่าสนใจมากๆนะครับโดยทีมพระเอกเนี่ยจะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดประมาณสามตัวเออแล้วก็เออสี่ สี่ สี่คนเป็นผู้ชายสามเป็นผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ตัวร้ายก็จะ ว่าว่ากันไปเนาะอ่าโดยซีรีส์ตัวเนี้ยมันพอมันตอนมันน้อยอ่ะ มันก็จะมี flashback ที่ไม่เยอะแล้วก็ flashback ที่สั้นซึ่งเราเป็นคนที่โอเคกับซีรีส์ที่ flashback มันน้อยมากๆซึ่งเราก็โอเคกับเรื่องนี้นะ อ่าแล้วถามเราว่าสนุกไหมจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันสนุกนะ มันสนุกในช่วงสี่ตอนแรกอะถ้าสี่ตอนแรกเรารู้สึกว่าสนุกมากคือแบบอยากดูต่อพอมาตอนห้าตอนหกเนี้ยเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าตัวเส้นเรื่องเนี้ยมันเริ่ม มันเริ่มสเปะสปะละมันเริ่มแบบตวัดไปตวัดมาเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า อี พี ห้า อี พี หกเนี้ยค่อนข้างจะ drop ลงมานิดนึงนิดนึงอะแต่ว่าถามว่าดูได้ไหมคือมันดูได้แล้วก็ตอนจบคือค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ ถ้าเราจะคาดหวัง love scene จากตรงนี้เราคิดว่าไม่ควรคาดหวังนะมันไม่ได้มี love scene อะไรเลย แทบจะแบบน้อยมากๆเงี้ยแต่ว่ายอมรับว่าตัวนางเอกครับคุณอ่าแบดาต้องใช้ว่าไงแบดาอินแบดาบินใช่ป่ะเออค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็สวยมากๆนะครับเราก็จะได้เห็นแบบตัวนางเอกเนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำตอนในแบบในฉากแรกๆเลยในประมาณ อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยซึ่งรู้สึกว่า เขาดูเด่นมากๆแล้วหุ่นเขาดีมากๆนะครับก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้วปะ จริงๆเราต้องบอกว่าถามเราว่าแบบดูได้ไหมเราคิดว่าดูได้ครับดูเป็นซีรีส์ที่ใช้ดูคั่นเวลาได้เนาะแล้วก็มันหก อี พี เองอะเราคิดว่ามันจะไม่ได้เสียเวลามากคือก็คือดูได้เรื่อยๆแต่ถามว่าติดมากขนาดไหนไหมเราคิดว่าเป็นซีรีส์ที่พลาด ก็ไม่เสียดายแต่ว่าถ้าไม่พลาดอย่างเงี้ยก็สนุกมากๆเรื่องนึงเลย ก็ คงประมาณนี้ครับกับ เรื่อง Han River Police เนาะซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจบในตัวของมันเองอยู่แล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้เนาะวันนี้มีเราคนเดียวก็คงไม่มีอะไรจะพูดเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวไว้รอ อี พี หน้าครับน่าจะมีซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องใหม่เริ่มเข้ามาแล้วก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ